แอบกับคุณลุง หนูอายุ20แล้วจ้ะ อายุ20ของหนูนั้น ถ้าพูดถึงว่าเคยมีแฟนมากี่คน บอกเลยว่าเยอะ และ มันเป็นธรรมดาและธรรมชาติของมนุษย์ในปัจจุบันนี้ ซึ่งไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเลย ตอนนี้อายุ20ปีเรียนอยู่มหาลัยจ้ะ ซึ่งปกติก็จะได้กลับมานานๆที เพราะว่าต้องเข้าไปเรียนในเมือง และเรื่องของหนูนั้นมันเกิดขึ้นในวันนั้น ที่หนูนั้นกลับไป ก่อนที่ ปีใหม่จะถึง วันที่26ซึ่งมหาลัยก็ปิดพอดี หนูก็กลับไปต่างจังหวัด บ้านหนูนั้นมันไกลนะ แต่ก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านสักพักสัก10 วันเพราะว่ามหาลัยให้หยุด10 วันได้ ก็เลยกลับไปอยู่บ้าน ซึ่งในวันนั้น หนูก็กลับไปแล้วก็อยู่กับคุณตา ซึ่งคุณยายได้ไปธุระ อยู่กับคุณตา2 คนคุณตาก็เลยชวนหนู ไปกินข้าวซึ่งปกติก็กินข้าวด้วยกันอยู่แล้ว แต่ลืมบอกไปนะคะ บ้านหลังนี้จะอยู่กันแค่คุณตากับคุณยายกัน2 คน วันนี้หนูกลับมาอยู่ด้วยซึ่งอยู่กันถึง3 คน ปกติก็เงียบๆไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวนะ ก็จะมีนานๆทีคนที่จะมาเที่ยวบ้าน แล้ววันนั้นคุณตา ก็รู้สึกเบลอๆทำอะไรไม่รู้ ก็เลยเรียกหนูให้ไปช่วย คุณตาก็บอกว่า หนูอะไรก็ไม่รู้มาดูสิ อะไรอะคุณตา ตอนนั้นหนูตกใจมาก ซึ่ง มัน บอกได้เลยว่าคุณตากำลังจะอาบน้ำ เวลาประมาณ3 โมงเย็นได้ แล้วคุณตาก็เลยบอกหนูว่า มาช่วยลุงหน่อยสิอะไรไม่รู้ หนูเข้าไปดูซึ่งหนูก็ตกใจเหมือนกัน อายุขนาดนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่นะ และ ติดอยู่กับที่หนูนั้นไม่มีแฟนนานแล้วด้วย หนูก็เลยบอกคุณตาว่าคุณตาอยู่ดีๆสิ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง ซึ่งคุณตาก็บอกกลับมาว่าไม่รู้สิดูสิ มันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย คุณตา เดี๋ยวหนูช่วยก็ได้นะ มาช่วยได้ด้วยเหรอ และทันใดนั้น หนูก็เข้าไปใกล้ๆแล้วบอกคุณตาว่า ปิดตาไว้เดี๋ยวหนูจะช่วยเอง แล้วปิดตาทำไมจ้าหนู หนูก็ตอบไปว่าปิดเถอะนะคุณตา และ คุณตาก็ปิด และหนูก็เลย ทำ หนูก็ ทำเป็นอาบน้ำแล้วก็ ใช้นั้น ถู หลังถู ให้คุณตาทั้งตัว ซึ่งตอนนั้น เริ่มที่จะ มากขึ้นมากขึ้นแล้ว หนูก็เลยสังเกตว่าโอ้ยอายุขนาดนี้ก็ยังแข็งแรงเนาะ น่าอิจฉาคุณยายจัง ซึ่ง หนูก็ไม่รู้จะช่วยยังไง หนูก็ใช้มือสัมผัส เพื่อที่จะให้เขานั้น มีความต้องการมากขึ้น แต่หนูก็รู้สึกนะ ว่าหนูทำผิด ทำแบบนี้ จากนั้นมันเริ่มโตเริ่มโต จนชนิดที่ว่าหนูก็ยังไม่เคยเจอเลยในชีวิตนี้ ตอนนั้น คิดในใจแล้วว่าคนคิดผิดแน่เลยถ้าทำอะไรบ้าๆอย่างนี้ แต่ ก็น่า อยากจะสักครั้งหนึ่งในชีวิต หนูก็ไม่เรียนรอเลย หนูก็ถอดของหนูออก ซึ่งหนูคิดว่าหนูคนทำผิด แต่ขอสักครั้งเถอะ มันเป็นอะไรที่ยังไม่เคยเจอเหมือนกันในชีวิตนี้ คุณตาก็บอกว่า หนูเรื่อยๆหน่อยสิ มัน เริ่มโตแล้วนะ มันยิ่งหายใจไม่ออก ซึ่งตอนนั้นหนูก็ กำลังจะช่วยคุณตาพอดี คุณตาบอกว่า อะไรอ่ะ ทำไมมัน อะไรอ่ะ และหนูก็ตอบไปว่าไม่รู้สิคุณตาคุณตาปิดตาไว้นะ ทันใดนั้น หนูรู้สึกได้ว่า โอ้ มันเป็นอะไรที่ว่า ฟินสุดๆตอนนั้น และคุณตาบอกว่าโอ้หนู ทำไมหนูช่วยได้ดีจัง หนูก็ตอบไปว่าเหมือนกันเลยคุณลุง หนูก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย หนูทำแบบนั้นอยู่ประมาณ10 นาที คุณตาบอกว่าคุณหนู หลานจ๋า อะไรไม่รู้อ่ะมันกำลังจะโผล่กลับออกมา มันจะกระจี้ยังไงไม่รู้ ซึ่งตอนนั้นหนูรู้เลย ว่าคุณตาเป็นอะไร หนูก็ เร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิม ไม่นานนะคุณตาก็ พ่นใส่เข้าไป ตอนนั้น แค่พ่นใส่เข้าไปหนูก็รู้ว่าโอ้ยมันน่าจะเยอะแหละ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เอาออกมา หนูก็แช่ไว้สัก2 นาทีได้เพราะว่า หนูก็รู้สึกว่า หนูก็สั่นไปหมดทั้งตัว หนูก็ตามลงไปตั้ง2 รอบเลย และ หนูก็ถอดมันออกไป โดยที่ มันเต็มไปหมดเลย และหนูก็บอกคุณตาว่าโอ้คุณตานี่แข็งแรงมาก และจากวันนั้นหนูก็รู้สึกว่าคุณตาเป็นแบบนี้บ่อยๆนะ หนูก็ ช่วยคุณตาบ่อยๆซึ่งช่วงที่อยู่ บ้านคุณตากับคุณยาย10 วันหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เพลิด ฟินมากๆ เพราะว่า หนูก็ไม่มีแฟนเหมือนกันทำให้ หลายๆด้านและหลายๆอย่างมันมารวมกันอยู่ตรงนี้ ครับ เรื่องเล่าของหนูก็จบไปแล้วนะครับสวัสดีจ้ะ